คนพิษณุโลกต้องมาร้านนี้เลยครับ วันนี้ธีร์รีวิวทุกอย่างบนโลกพาทุกคนมาร้านครัวกันเอง บอกเลยครับร้านนี้ชิลสุดๆเลย ร้านนี้เขาเพิ่งเปิดนะครับ บอกเลยว่าราคาย่อมเยามากๆ แต่ละเมนูคือน่าทานไปหมดเลยครับ แล้วบรรยากาศคือได้สุดๆ คือ feel ดีมาก feel เหมือนได้นั่ง camping แบบชิลๆเลยครับ แต่ละเมนูที่ธีร์สั่งมานะครับเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ เมนูแรกนะครับจานนี้คือยำแซลมอนวาซาบิครับและนี่คือยำหมูยอไข่แดงเค็มน้ำปลาร้าครับใครมาอยากให้สั่งเมนูนี้ลองทานเลยครับ คือยำหมึกสายบอกเลยว่าแซ่บอร่อยมาก เนื้อปลาหมึกคือมีความกรุบกรอบแล้วมีความไม่เหนียวเลยทุกคน และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือยำแซลมอนวาซาบิรสชาติแปลกใหม่ถึงเครื่องสุดๆเลยครับทุกคน รับรองอร่อยถึงใจแน่นอน ส่วนใครชอบทานน้ำปลาร้านะครับ บอกเลยว่านี่ยำหมูยอไข่แดงเค็มน้ำปลาร้าครับบอกเลยว่าหอมมากๆ รสชาติก็คือแซ่บและราคาคือดีมาก และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยคือไข่ตุ๋นต้มยำกุ้งอันนี้คืออร่อยมากครับทุกคนร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่5โมงเย็นยันตี 2เลยครับทุกคนดีมากใครสายนอนดึกเลิกงานมืดนะครับต้องมาที่นี่เลย นอกจากเมนูยำแล้วนะครับยังมีอาหารหลากหลายเมนูเลยครับพิกัดร้านนะครับก็คือเข้ามาทางโฟล์คพระนครนะครับตรงมาทางสวนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ตรงหัวโค้งเลยครับทุกคนก็จะเจอร้านเลย เอาจริงชาวพิษณุโลกบอกเลยครับว่าใครสายยำสายนั่งชิลต้องมาให้ได้เลยนะครับใครที่ได้มาบอกเลยครับว่าติดใจแน่นอน เพราะที่นี่อาหารดีพ่อค้าดีบรรยากาศก็ดีสุดๆไปเลย กด save คลิปนี้แล้วแท็กเพื่อนชวนแฟนมานั่งกันด่วนเลยครับ ใครไม่มาพลาดแล้ว